เพลงต่อไปที่จะเล่นนะคะ เพลงนี้จริงๆเป็นเพลงที่ยังไม่เคย เอ่อเล่นสดจริงๆจังๆเลยนะคะ เพราะว่าเล่นครั้งแรกไปเนี่ยในคอนเสิร์ตใหญ่ของตัวเองนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้ปล่อยเพลงนี้ไปเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะคะ แล้วก็เป็นเพลงที่ เอ่อ อิงว่ามันมีความหมายสำหรับอิงมาก แล้วก็เป็นเพลงที่ เอ่อได้ พูดถึงความรู้สึกจริงๆของเราในปีนี้นะคะ ในในเรื่องของ เอ่อความคิดถึงใครบางคนนะคะ ที่ เขา ไม่ได้อยู่กับเราแล้วนะคะ แล้วก็เป็นความรู้สึกที่มีหวังอยู่ลึกๆนะคะ ว่า เขาอาจจะอยู่ในโลกอีกใบหนึ่งนะคะ ที่ โลกใบนั้นเขาอาจจะยัง มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ อุ้ย จะร้องไห้เฉยเลย <laughs> อย่าร้อง อย่าร้อง ก็เป็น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 เพลงที่เขียนให้คุณย่าของตัวเองนะคะ แล้วก็ ชื่อเพลงว่าโลกที่ยังมีเธออยู่ด้วยกันค่ะ มีใครเคยฟังแล้วบ้างไหมคะ โอ้ยน่ารักมาก ขอบคุณมาก ขอบคุณที่ฟังนะคะ <laughs> น่ารักจังเลย เพลงนี้ก็ เอ่อ ไม่เคยบอกใครเลย ไม่เคยเล่าให้ฟังนะคะ เพลงนี้เขียนขึ้นที่ทะเลนะคะ ก็เป็นวันที่อิง พี่แทน พี่ข้าวนะคะ ไป music camp กันนะคะ ในปีนี้นี่แหละ ประมาณกลางๆปีนะคะ จำได้ว่าตอนเขียนไปคือร้องไห้ไปอะทุกคน แล้วแบบทิชชู่อะคือแบบหมดแพ็คเลยอะเพราะว่า เป็นการเขียนที่ทรมาน ดวงตามากๆนะคะ เพราะว่าปวดตาไปหมดเลย แต่ว่าพอเขียนเสร็จปุ๊บรู้สึกว่าเพลงนี้คือทดแทนความรู้สึกได้มากๆ แล้วยิ่งแบบมีคนมาบอกว่าชอบมาก แล้วก็ฟังแล้วคิดถึงคนที่เราคิดถึงจริงๆอะไรเงี้ย เราก็ยิ่งรู้สึกว่า ดีใจจังเลยที่มีคนรู้สึกแบบเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ก็ เดี๋ยวเราไปฟัง เพลงนี้กันเลยนะคะ ชื่อเพลงว่า โลกที่ยังมีเธออยู่ด้วยกันค่ะ ดีใจ ที่ได้เจอเธออีกแล้ว เธอยังเหมือนเดิม แต่เสียดายที่เจอกันได้แค่ในฝันเท่านั้น เธอยังนั่งรอฉันตรงที่เก่า เสื้อตัวเดิมที่คุ้นเคย กับรอยยิ้มที่ดูไม่เหนื่อยเลย เป็นความฝันที่เหมือนความจริง เหมือนจริงเกินไป เหมือนเธอยังไม่เคยไปไห มีจริงใช่ไหม โลกที่ยังมีเธออยู่ด้วยกัน โลกที่เธอยังคงรอฉันอยู่ตรงนั้นยังเหมือนเดิม มีจริงใช่ไหม โลกที่ยังได้กอดเธอในความเป็นจริง ไม่ใช่ความฝันฉันหวังที่จะได้ยินเธอเรียกชื่อฉันอีกครั้ง จริงๆ เธอยังนั่งรอฉันตรงที่เก่า เสื้อตัวเดิมที่คุ้นเคย กับรอยยิ้มที่ดูไม่เหนื่อยเลย เป็นความฝันที่เหมือนความจริง เหมือนจริงเกินไป เหมือนเธอยังไม่เคยไปไหน มีจริงใช่ไหม โลกที่ยังมีเธออยู่ด้วยกัน โลกที่เธอยังคงรอฉันอยู่ตรงนั้นยังเหมือนเดิม มีจริงใช่ไหม โลกที่ยังได้กอดเธอในความเป็นจริง ไม่ใช่ความฝันฉันหวังที่จะได้ยินเธอเรียกชื่อฉันอีกครั้ง มีจริงใช่ไหม โลกที่ยังได้กอดเธอในความเป็นจริง ไม่ใช่ความฝันฉันหวังที่จะได้ยินเธอเรียกชื่อฉันอีกครั้ง จริงๆ ฉันขอให้เธอมีความสุขอยู่ตรงนั้น ขอบคุณค่ะ ไปฟังกันได้นะคะ ก็จริงๆเพลงนี้ ไม่มี เอ็ม วี นะคะ ก็ตอนนี้ปล่อยเป็น Official แบบเป็นแค่เพลงไปนะคะ ใน YouTube Music ของ Box Music นะคะ แล้วก็มีของ Streaming ทั้งหมดเลยนะคะ ก็ไปฟังได้นะคะ หน้าปกวาดโดยพี่ตั้มวิสุทธ์นะคะ ก็ชอบมากๆนะคะ อ่ะ เราออกจากช่วง เศร้ามากๆนะคะ มาเป็นเศร้าปกตินะคะ